สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวรูด งวดประจำวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ เจ็ด นะครับผม สำหรับวันที่ เจ็ด แอดมินให้รูดอยู่ที่ สอง นะครับผม สำหรับ สอง ก็มา สองสี่ นะครับผมในรอบเฉพาะกิจ และก็มา ห้าสอง นะครับผมในรอบพิเศษนะครับผม ก็เข้า สอง เด้งนะครับผม ก็ยินดีกับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ แปด สำหรับวันที่ แปด แอดมินให้รูดอยู่ที่ สี่ นะครับผม สำหรับ สี่ ก็จะมี สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด และก็ สี่เก้า นะครับผม สำหรับตัวที่แอดมินชอบเป็นการส่วนตัวนะครับผมก็จะมี สี่หนึ่ง สี่สาม สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด และก็ สี่เก้า นะครับผม ถ้า เอฟ ซี พี่น้องชอบก็ตามนะครับผม ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม แอดมินก็มานำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นตัวเลือกให้กับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมเอาไว้พิจารณานะครับผม ถ้าไม่ชอบตามที่แอดมินเจาะให้นะครับผมก็สามารถจับคู่เองได้นะครับผม สำหรับสี่นะครับผม ความชอบก็ต่างกันนะครับผม สำหรับชุดสามตัวนะครับผมก็จะมี หนึ่ง สี่ สาม สาม สี่ ห้า แปด สี่ หก และก็ หนึ่ง สี่ เก้า นะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ